อนุญาต มาลุยกันเลย มันไม่มีแบบอันนี้เลยไงวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันเด้งมา ไม่รู้ทำไง
อ่าสุดมากกว่า
นี่แหละ เอ่อ ทำไงมันถึงจะเด้งได้วะ ซับเองใช้เครื่องนี้เองเคยเห็นมันเด้งข้อความเหมือนใน Android ไหม ไอ้ที่มันใครแชทมาแล้วมันเด้งไงเนี่ย เด้งเป็นกลมๆอ่ะ เปิดไงวะ
แชทแฮทนะ
เออ
ไม่มี
ฮะ
มันไม่มีให้เปิด
เออ
มันเปิดไม่ได้
ที่มันเด้งมามันจะเป็นกลมๆเนาะ
อะไรมันเปิดไม่ได้
จบเลยมึง เป็นได้แค่ iPad มามา เฮ้ย ไม่กล้าเล่นวะ ไม่มีคนแบก ต้อง นี่ ฟลอเรนติโนลัมบอต ต้องเจอช็อตนี้ บอทสามตัวจัดไป เชื่อใจผมได้ <laughs> ไม่เคยเล่นเลย ฟลอเรนติโนอ่ะ เดี๋ยวกูจะเล่นให้ดูพวกเด็กโปก เนี่ย ฟลอเรนติโนแรงคอนน่ะ ลัมบอตน่ะ คอยดู เอ ไอ ทั้งหมดเลยเนี่ย เนี่ยสามตัว มาดูว่าจะขิงขนาดไหน ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไหมเออ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไหม ลอง stream โง่ๆเลยเนี่ย โอ้แม่งแสบหู
เออ รู้ตัวจังวะ
ฟลอเรนติโนลัมบอตเนี่ย ไหนบอทมาไม่บอท ลำดอกสี่เขาลำไงวะ ว่าแล้วลำดอกสี่ไม่เป็น ตายไหมกูเนี่ย โห ลำได้กระจอกมาก เฮ้ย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 ห้าวอ่ะหนุ่ม ปิง ลำไม่เป็นจริงๆเนี่ยวะ ให้ลำดอกสี โห โอ้โห รอดมาได้ไงวะกู เล่นยากชะมัดเลย เนี่ย นิสัยมันชอบเก็บดอกไม้แล้วลำ ไม่ไง ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชั่ว อีกทีเดียว เออ ลำดอกสีไงวะ ลำไม่เป็นอีกแล้ว มันต้องพุ่งไปก่อน มันต้องไม่เดินถอยหลังนะ ต้องให้ดาบมันติดแดงก่อน เฮ้ย หยุดเลย
ไอพี่เห็นผ้าขาวม้าแม่ไหม
ไม่นะ
ผ้าขาวม้าที่เราเคยลองแบบรถมอเตอร์ไซค์แต่ก่อนน่ะ ไม่เอาไปใส่ต้นมะพร้าวแม่น่ะ
อ๋อตาย ไม่น่าจะเห็น
โอ้ยเปิดไฟห้องไว้อย่างนั้นหมด
เออ
ชาวโลก
เปิดไว้งั้นเลยชาโล
ใครปิดทีวีค่ะ ใคร
ปั๊บปั๊บ
ปิดของข้า
ปั๊บโอ้โห ลำ ลำได้แค่สามดอกเอง
ปิดแล้วทำไมเจ้าไม่ถอดปลั๊ก ความผิดร้ายแรง เจ้าไม่ถอดปลั๊กสีดำสองอันนี้ออก
ปั๊บปั๊บปั๊บ กระจอกที่หายเลยลำไม่พิ้วเลย
โอ้ เราจะได้ถึงบ้านป้าเอง
ว้าว ชั่ว ชั่ว ห้าวนัก จบปั๊บปั๊บ นี่
โอ้หนอ อายุปนาติเนาะอายุอัน เหมือนลิง
ไม่พริ้วเท่าไหร่มา เป็นเพราะลำ ลำดอกสีไม่เป็นนะนะ ลำเป็นแค่สามดอก
ต่อวัน เออ
โอเค
ไอพี่เอาตังค์มาแม่จะไปเสริมความงามเออ
เอาตังมาวะสั้น
แต่ทำอย่างกับกล้าเนาะเองเนาะ
เออ ตัง
ทำอย่างกับแม่เองกล้าเนาะทำความงามเนี่ย
เออ
กลัวมีดหมออย่างกับอะไร
เสริมความงามเหรอ
หักเฮี้ยนอะไร แค่จะพาตันลูกนึงกูจะช็อกตายอยู่แล้ว
เฮ้ย ช็อกทำไม
แค่อะไรนะ
เออ
จะคลอดลูกหมอเขาจะพาลูกออกกูจะช็อกตายอยู่แล้วคิดว่าจะกล้าไปทำความงามเหมือนเนี่ยนี่เขาไปทำแล้ว อันนี้ก่อนทำนะคะหน้าตาอย่างนี้ค่ะ
เออ
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ย ใจเย็นพี่ชาย
อือหือ
แม่ง มันไม่ใจเย็นเลยเว้ย เอาแท้งก็ได้วะ เฮ้ย ชุบปั๊บปั๊บปั๊บ นี่
โอ้โห
เฮ้ย จุบปั๊บ นี่
ไอพี่งบห้าล้าน
ห้าล้านบ่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปทำหนังงบห้าล้านอ่ะโอ้ของรวยปนาวะตัวลงห้าล้าน
โอ้ยห้าล้านจิบจิบไม่ได้รวยหรอก ธรรมดา คนรวยเขามีเงินเป็นสิบล้านนั่น
เออนั่นแหละงบห้าล้าน
อืมห้าล้านพวกกระจองกระแจง ของแถวบ้านเรามีเงินแค่ ล้านหนึ่งก็ถือว่ารวยแล้วบ้านเรา
งบห้าล้านโอ้
ลำได้แต่กับบอทวะ อยาก อยากแบบ เอาไปเล่นจริงๆแล้วลำได้แบบนี้มั้งวะ
ไอพี่ตังค์หมดยัง
ในกระเป๋าหมดแล้วจะซื้อนมเมื่อเช้ายังไม่พอเลย
งั้นปล้นหอยซ้ำไอ้ฟุกมีปล้นไหม
ไม่มีเหรอ
ไม่มีบ่
เออมีแต่พวกไม่มีตังค์ครับวะ
ยับเออ จะปล้นสักร้อยหนึ่งไปซื้อยาตาสังวานมาปลูกอีกไม่เต็มเนี่ย
บอ
อืม
ร้อยหนึ่งนะ
เออ
เสียดายว่าอยู่แต่ในธนาคารหมด
เดี๋ยวไปปล้นป้าเอง
เออต้องปล้นป้า
ป้าเองมีตังค์ไปปล้นโอ้ยแต่
นั่นแหละ
โนโนตอนธนาคาร
<laughs>
ยับเตอพวกเมียนตังค์นอนธนาคาร
เอาก็ตังค์ไม่อยู่กับตัวมันก็ไม่หมดนะมันอยู่ในธนาคาร
จะปล้นยาของตาสว่างปลูก
รอยพวกนี้ของเต็มนะเดี๋ยวผมจะลองลำแบบโหดๆดูไม่รู้จะสู้ได้ไหมไม่น่าจะสู้ได้โดนมันน่าจะแตก ฝึกลำดอกสี่กับไอ้นี่ดีป่ะเนี่ย
อู้อันคลายหน้าผมเห็นเฮียนเธออันเฮียนเธอเอ๊ะ เจียกระดูกออกเงือบอันตัว
อันดับแรกนะครับ ปลาดองโอ้แม่ง กลายเป็นดอกสามเหมือนเดิม ว่าไงวัยรุ่น วัยรุ่นต้องเจอพี่ โอ้พี่แตกว่ะ แม่งเฮ้ย ขวัญใจวัยรุ่นนะ ป้อมแตกหรือเปล่าวะ
อันเดียว
ตู้ม
วัยรุ่นฟุกทำอะไรวะ อันนี้แค่แค่แค่เริ่มต้นนะฟุกนะแค่เริ่มต้นนะงานดีงานก็ดีอย่างเงี้ยนะฟุกนะ
ไอ้ดูก็ไม่ได้เลย
ขอได้ไหมไอตัวกระจองกระแจงตรงเนี้ย
เกิน
ขอเถอะ
ยังไงวะ
ข้าจะสังหารพวกเจ้าให้หมดทุกคนด้วยเพลงดาบงี่เง่าของข้า
เลย
ปั๊บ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 นี่ รู้จักเพลงดาบงี่เง่าไหม เพลงดาบ ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักเพลงดาบงี่เง่านะ นี่
อืม
มาเหอะแท้งอ่ะไม่เคยกลัวหรอกนี่ มา
อืม หมูรมควันมากกว่าอีกเอ้ยไม่ใช่หมูย่างหรอกหมูรมควัน
ตาหน้ากันเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เว้นระยะห่างทางสังคม เออใช้ความพิ้วให้เป็นประโยชน์
ใจ รู้ใช่ไหม
เองถ้าเองอยากให้วิดีโอมันดูดีเองไปปรับตรงอันนั้นอ่ะปรับตรงแสงอ่ะฟุก
กินมะพร้าวได้ไหม
ไม่
ไล่แสงใหม่อ่ะวิดีโอจะเหมือนแบบว่าฮอลลีวูดจิมหายเลย ถ้าเองขยันนะไปไล่ไล่แสงใหม่เหมือนที่พี่ทำอ่ะมันจะดูแบบสดชื่น ตายอะเนี่ยแบบนี้มีตายอะเนี่ยมันเอาเกาะเกิดมาด้วย
แบ่งผมซ้ายหนึ่ง ขวาหนึ่ง
โหแม่ง
ไม่รู้ว่าแสกกลาง
ล็อกกูคาป้อมแบบนี้เลยเหรอช่างกล้าเหลือเกิน
เดี๋ยวเอะมันโอ้เอะก็ไม่ได้เนาะถ้าไปกลบทานวันนี้เอะก็ไปเผา
เฮ้ย ฟิกเกอร์
โอ้ไฟขาแม่ได้ปลูกเลิกวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ
นี่สเต็ปการเล่นแบบอื้อหือ
ไก่ขยุงก็น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
เฮ้ย
ถ้าเผาวันนี้สองวันสามวันก็ไม่หมดดับ
มี มีเกาะเกิดแล้วห้าว ลำดอกสี่ยังไงวะ อันดับแรกปลาดอกฝึกก่อนปลาดอกชั่วไม่โดนอีก ปลาดอก ให้เข้าเข้าไปก่อนออกมา ไม่ดอกหายหมดแล้ว ลำแค่สามดอกก็ได้ไหมไม่ได้โปรขนาดนั้น
นวดขาแม่นวด
เราต้องตลบหลังนะ
ขา แล้วก็
โหแม่งแรงเกิน แรงเกินหรือเปล่าลูกพี่โหแม่งแพ้เลย เจอบอทตีบ้านแตก
เป็นไง
โอ้โหมันยืนไม่ตีบ้านนะมัน